ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ ห้าสิบหก นะคะ ยังอยู่ในวิชา Earth Science อยู่ O-NET ปี ห้าสี่ ในการแบ่งชั้นของโลกตามลักษณะของมวลสาร ชั้นเนื้อโลกส่วนใหญ่มีลักษณะ มีสถานะในข้อใด ข้อหนึ่งคือของแข็ง ข้อสองคือของเหลว ข้อสามคือของไหล ข้อสี่คือแก๊ส อืม เขาบอกว่าชั้นเนื้อโลกส่วนใหญ่มีลักษณะ มีลักษณะสถานะคือข้อใดใช่ไหม ฟึบเราก็มาดูวิธีการแบ่งเนื้อโลก นี่ อันนี้ก็คือเป็นโลกของเราถูกปะคะ อันนี้ โลกของเราก็จะมีแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆถูกไหม ก็จะเรียกว่าตรงนี้เรียกว่าเป็นครัส หรือชั้นเปลือกโลก อืม ก็จะมีการ เคลื่อนที่ของชั้นเปลือกโลกอยู่ถูกปะอืม ซึ่งการเคลื่อนที่จาก เปลือกโลกเนี่ย มันจะเป็นการเคลื่อนที่ที่เกิดจาก ชั้นแมนเทิลใช่ไหมคะ ฟืบ เคลื่อนที่ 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 มีการแผ่ มีการพาความร้อนขึ้นมาไหลออกไปอย่างนี้ อืม อันนี้ก็จะเป็นครัส ฟึบ ต่อมาเป็นชั้นเนื้อโลก ชั้นเนื้อโลกก็จะมีการพาความร้อนขึ้นมา ฟืบ ฟืบ นี้ ต่อไปเป็นชั้น outer core คือชั้นแก่นโลก ชั้นแก่นโลกจะแบ่งเป็นสองอัน ก็คือ outer core กับ inner core outer core คือแก่น แก่นโลกชั้นนอกถูกปะคะ จะมีลักษณะเป็นของเหลว อืม เป็นพวกเหล็กเหลวอ่ะ อืม แล้วก็ ชั้นเปลือกโลก เขาเออชั้นแก่นโลกชั้นในเนี่ย ก็จะเป็นของแข็ง อืม ทีนี้อันนี้ดูภาพนี้อาจจะยังไม่ชัดเจน เรามาดูภาพนี้ฟึบ โอเค เขาขยายมาให้ดูเนาะ โลกเราก็เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ กลมๆ นี่เขาตัดออกมาแค่ส่วนหนึ่ง ชิ้นหนึ่งเหมือนชิ้นเค้กอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทีนี้ อันนี้ก็คือแบ่งออกเป็นชั้นเปลือกโลก ฟึบ ครัส อืม ชั้นเปลือกโลกเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นย่อยๆเป็นสองอัน เขาเรียกว่า เอ่อ มีการแบ่งชั้นธรณีภาคกับฐานธรณีภาค ฟึบ ครัสคือส่วนบนใช่ป่ะ แบ่งออกเป็นย่อยๆเป็นสองอัน เขาเรียกว่า เมน เอ่อ oceanic เดี๋ยวพี่แยกไปเขียนนะ โอเค ครัส คือชั้นเปลือกโลก แบ่งออกเป็น Continental Crust หรือว่าเปลือกทวีป กับ Oceanic หรือว่าเปลือกสมุทร อันนี้อ่านว่า continental เนาะ continental continental crust เราจะเรียกว่าเปลือกทวีป ซึ่งเปลือกทวีปเนี่ย จะเป็นหินที่เป็นองค์ประกอบแบบ sial เคยได้ยินปะ sial ก็คือซิลิก้า Si มาจากซิลิก้าใช่ไหมคะ Al มาจากอลูมิเนียม ก็คือจะเป็นมีธาตุซิลิคอนกับอลูมิเนียมเยอะ อืม ก็จะค่อนข้างจะเบากว่า เบากว่า Oceanic Crust ถ้า Oceanic Crust ก็คือเปลือกสมุทร จะมีลักษณะหินแบบไซมา ก็คือมีซิลิก้าเหมือนกันกับแมกนีเซียมหนักกว่า โอเคเนาะ ก็ crust จะแบ่งเป็นสองอัน Continental Crust กับ Oceanic Crust ทีนี้น้องๆจะเห็นว่าจะมีคำว่า Lithosphere ตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะขยายให้ดูกับ Asthenosphere ลองมารู้จักคำว่า Lithosphere กับ Asthenosphere กัน Lithosphere กับ Asthenosphere เนี่ย จะต่างกันตรงที่ว่า Lithosphere คือเป็นชั้นธรณีภาค เป็นของแข็ง อืม แล้วก็ฐานธรณีภาค ฐานธรณีภาคจะเป็นพลาสติก ซึ่งมันเคลื่อนที่ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย ชั้น Asthenosphere หรือว่าฐานธรณีภาคจะเป็นชั้นที่รองรับชั้นธรณีภาคไว้อยู่ ฟึบ ซึ่งเวลามันรองรับชั้นธรณีภาคไว้เนี่ย เมื่อเมื่อชั้นฐานธรณีภาคเคลื่อนที่อย่างนี้ เอ่อ ชั้นเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะว่าชั้นธรณีภาคกับชั้นฐานธรณีภาคเนี่ยมันรวมถึงชั้นไหนด้วย ก็คือชั้นลิโทสเฟียร์นะคะ ชั้นลิโทสเฟียร์คือชั้นตรงนี้ ฟืบถึงตรงนี้ crust แค่ตรงนี้เองถูกปะอืม มันคือเอาเปลือกโลกรวมกับชั้น mantle ส่วนบน ฟืบ ที่เป็นของแข็งแบบ solid อืม ก็คืออันเนี้ยมันจะรวม มันจะรวม crust รวมกับ upper most mantle ก็คือส่วนบนมากๆ รวมกับรวมกับ crust จะกลายเป็น lithosphere คือส่วนที่มันแข็งอ่ะ อืม ต่อมาคือส่วนของ asthenosphere ก็คือชั้นฐานธรณีภาค asthenosphere เนาะ ฐานธรณีภาค คือส่วนนี้ คือ upper most mantle เหมือนกัน แต่มันเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะไม่แข็งเท่า คือมันจะเป็นหินหนืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเรียกว่า asthenosphere อืม คือชั้นฐานธรณีภาค เวลามันเคลื่อนคือชั้นนี้เคลื่อน คือ asthenosphere เคลื่อนเนาะ โอเค ถัดจากชั้นนี้ ถัดจาก crust ถัดจาก crust เลยนะ ก็จะเป็นชั้น mantle ชั้น mantle ยังเป็นของแข็งอยู่นะคะ แต่เป็นของแข็งที่มีลักษณะเป็นพลาสติก คือยืดหยุ่นได้ อืม นึกออกแบบอีลาส เออ พวกหนังยางอะไรอย่างเงี้ยไหม คือมันจะคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ ก็คือเป็นวัตถุที่เป็นของแข็ง ถามว่าหนังยางหนังกระติกเราเนี่ย ของแข็งไหม ของแข็งถูกปะ แต่มันก็ยืดหยุ่นได้ถูกปะคะ อืม ดังนั้นมันจึงเป็นของแข็งที่เป็นลักษณะเป็นพลาสติก ก็คือจะเป็นชั้น mantle คือชั้นเนื้อโลก ที่เขียนขยายให้ดู รูปมันเล็กไปหน่อย โอเค ชั้นเนื้อโลกคือชั้นนี้ จากชั้น crust ถัดถัดจากชั้น crust ลงมาเลยนะ ถึงชั้นสีส้มๆอ่อนๆนี้นะคะ เราจะเรียกนี้ว่าชั้นนี้ว่า mantle หรือว่าชั้นเนื้อโลก มีลักษณะเป็นของแข็ง ซึ่งของแข็งมีคุณสมบัติเป็นพลาสติก อันนี้ฟึบถัดจากชั้น mantle มา เราจะเรียกว่า core core แบ่งออกเป็นอีกสองชั้นก็คือ inner core กับ outer core inner core กับ outer core เนี่ยจะต่างกันตรงที่สถานะ จะเห็นได้ว่าอันนี้คือ outer ค่ะ outer core จะเป็นชั้น liquid เป็นชั้น liquid หรือว่าเป็นชั้นของเหลวนั่นเอง เป็นเหล็กเหลวเนาะ เหล็กเหลวไหลๆฟืบเนี่ย อยู่ชั้น liquid ไอชั้น liquid นี้เองที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก อยู่ปะอืม เพราะว่ามันเป็น ถามว่าอะตอมของเหล็กมันเป็น มันเป็นประจุไฟฟ้าถูกไหมคะ มีประจุถูกปะ ดังนั้นเมื่อมันเป็นของไหลอ่ะ มันเป็นของเหลวเนี่ย มันก็ไหลได้ใช่ปะ ไหลไปไหลมา มันก็เกิดการเคลื่อนที่ของประจุใช่ไหมคะ เพราะโลกหมุน พอโลกหมุนนำให้ตรงเนี้ยประจุที่มันอยู่ในเหล็กชั้น liquid เนี้ยค่ะ ชั้น outer core เนี่ย เกิดการเคลื่อนที่ พอประจุเกิดการเคลื่อนที่ จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กนั่นเอง อืม โอเค ต่อไปจากชั้น liquid core เนี่ย หรือว่า outer core เนี่ยค่ะ outer core เนาะ O U T E R outer core ก็จะเป็นชั้น inner core หรือชั้นที่เป็นของแข็งแล้ว ก็คือเป็นแกนเหล็กแข็งๆ อืม โอเค อันนี้ก็เป็นแกนเหล็กแข็งๆ ฟึบ ซึ่งการที่เขารู้อย่างนี้ได้อะเนื่องจากว่า เขาใช้คลื่นไหวสะเทือนนี้ ฟึบ อย่างภาพนี้ เวลาการที่เขาจะตรวจสอบชั้นเนี่ยนะคะ เขาก็เขาก็ทำการระเบิดที่หนึ่งฟึบทำให้เกิดการสั่นสะเทือน ส่งแรงสั่นสะเทือนไปฟึบส่งคลื่นสั่นสะเทือน คลื่นสั่นสะเทือนมีสองแบบ คือคลื่น P wave กับคลื่น S wave ถูกปะอืม P wave กับ S wave จะเป็นแบบนี้ ต้องแนะนำให้รู้จัก คลื่นนี้คือคลื่น P wave ค่ะ อันแรกนะ คือคลื่น P wave เป็นคลื่นตามอะไรเอ่ย ตามยาวถูกปะ ก็คือเป็นคลื่นที่มีการอัดขยายอัดขยายส่งต่อไปเรื่อยๆ เป็นช่วงๆอย่างนี้ อืม อันนี้เป็นคลื่น P wave ส่วนคลื่น S wave จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นคลื่นที่ตามขวาง ก็คือจะเกิดการอย่างเงี้ย เคลื่อนที่อย่างเงี้ย ฟืบตามขวางนี้ อนุภาคตัวกลางเคลื่อนที่ไปทางนี้ ขวางกับการเคลื่อนที่คลื่น แต่ถ้าเกิดตามยาวจะเป็นแบบนี้ถูกปะเคลื่อนที่อย่างนี้อย่างนี้ เกิดช่วงอัดช่วงขยาย P wave จะเป็นคลื่นตามยาว อันนี้เป็นคลื่นตามขวาง อืม ทีนี้คลื่นตามยาวเนี่ย คุณสมบัติของคลื่นตามยาวมันจะผ่านได้ทั้งของแข็งและของเหลว แต่คลื่นตามขวางเนี่ยจะผ่านได้แค่ช่วงที่เป็นของแข็งอย่างเดียว ของเหลวไม่สามารถส่งผ่านไปได้ โอเคนะ อืม ดังนั้นเวลาเขาส่งคลื่นลงไปเนี่ย เขาส่งทั้งคลื่น P wave และ S wave ก็คือส่งทั้งคลื่นตามยาวคลื่นตามขวาง เข้าไปในในชั้นเนื้อโลก ฟึบ พอเข้าไปปุ๊บ อย่างนี้ แล้วเขาก็ปรากฏว่า ปรากฏว่าจะมีมีเงาของคลื่น คือบริเวณที่รับสัญญาณเนี่ย ช่วงเนี้ยไม่ได้รับสัญญาณเลย ฟึบ ไม่ได้รับสัญญาณของคลื่น S wave เลย คลื่น S wave คือคลื่นที่เป็นคลื่นตามขวางใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาจึงสันนิษฐานว่ามันต้องมีแกนกลางที่เป็นของเหลวอยู่ เพราะว่าถ้ามันขึ้นขึ้นตามตามขวางเนี่ยมันไม่สามารถผ่านแกนไม่สามารถผ่านแกนกลางที่เป็นของเหลวได้ถูกปะมันจึงเกิดเป็น shadow ก็คือเป็นเงาเงาคลื่นอย่างนี้ฟืบในแถบนี้ทั้งหมดทำให้เราไม่สามารถรับคลื่น S wave ได้เลยฟืบอย่างนี้ แต่สำหรับคลื่น P wave มาฝั่งตรงข้ามของ epicenter เนี่ย epicenter คือจุดที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็คือจุดที่เราส่งสัญญาณคลื่นออกไปใช่ปะ มาฝั่งตรงข้ามกันอีกฟากโลกหนึ่งเรายังสามารถรับคลื่น S wave ได้อยู่ เออคลื่น P wave ได้อยู่ เรายังรับคลื่น P wave ได้อยู่ทำให้ พอคลื่น P wave เนี่ย ออกมาปุ๊บ เราก็เลยคิดว่า เออ มันต้องมีแกนของของแข็งอยู่ข้างในสิ เพราะว่า P wave มันยัง เอ่อ P wave มันยังเคลื่อนที่ผ่านมาได้ถูกปะอืม แต่ว่ามันจะเกิดการหักเหสะท้อนกลับหมดทำให้เกิดเป็นเงาขึ้นแบบนี้ฟึบ เกิดเป็นเงาของ P wave อยู่สองข้าง นี่ S wave จะเกิดเป็นเงาทั้งหมดเลยนะ โอเคปะดังนั้นเขาจึงบอกได้ว่า เออ มันจึง มีแกนกลางที่เป็นของแข็งอยู่ แล้วก็มีแกนกลางที่เป็นของเหลวอยู่ ดังนั้น ดังนั้น จากโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าในการแบ่งชั้นโลกตามลักษณะของมวลสารเนี่ย ชั้นเนื้อโลกส่วนใหญ่มีสถานะใด ดังนั้นจึงต้องตอบว่าเป็นของแข็งนะคะ เนื้อโลกคือ mantle ถูกปะ mantle จะเป็นของแข็งถูกปะคะ อืม mantle ก็จะเป็นของแข็งที่เป็นพลาสติก เนาะ ดังนั้นจากรูปนี้จึงดูได้ว่า ปึ๊บ นี่ดูได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ย รูปนี้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของแข็งที่เป็นพลาสติก แล้วตรงนี้ถึงจะเป็นของเหลว อืม ที่เหลือเป็นของแข็งหมดเลยนะคะ โอเคเนาะ